พามาดู SANY ครับผม ตัวใหม่ครับ SY สองหนึ่งห้า C ดูด้านหลัง SANY ครับ SY สองหนึ่งห้า C ครับ ว้า มาแบบ ขุดบ่อเก่า มีเมื่อกี้ครับเจอปลาไหลครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลาไหลเนาะ นี่ ปลาไหล ได้จากรถขุดเมื่อกี้ครับ เป็นบ่อเก่าครับผม โอ้สุดๆครับ มาใกล้ๆนี่ตัวใหญ่เลยครับนี่ SANY ครับ รุ่นซูเปอร์ SY สองหนึ่งห้า C ครับ ACE นี่ อยู่บนแบบ คันคูแบบนี้ครับผม ว่าเสียวๆครับ นี่บันท้ายด้านหลัง อืม อืมดูครับไหน อืออืม โอ้ มือเฮ็ดงานมาเนี่ย วันนี้จอดครับเมื่อกี้มาลงเทรลเลอร์เนาะ ดูครับนี่ไต่ขึ้นไปเลย เอ โอ้คันใหญ่เลยครับตัวใหม่ซูเปอร์ เอ ซี ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ SANY ไทยยนต์ครับ โอ้ดูครับข้ามคันหน้านะ พรุ่งนี้น่าจะได้ทำงานครับวันนี้มาลง สวยครับ ขายดีครับรุ่นนี้ครับ โอเคนะครับลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ